แม้จะทันเส้นตายกันทั่วหน้าแต่ทุกดีลที่ยื่นซื้อแมนยูอาจพังยับเยินหลังตระกูลเกลเซอร์ยื่นคำขาดไว้หนึ่งข้อใหญ่ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลง หลังการยื่นซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ผ่านเส้นตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีรายงานว่ามหาเศรษฐีสองเจ้าใหญ่ๆได้ยื่นซองแข่งขันในการจะเป็นเจ้าของใหม่แทนตระกูลเกลเซอร์ในครั้งนี้ ล่าสุดซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าการยื่นประมูลในครั้งนี้อาจจะไม่ได้สำเร็จในช่วงแรกเนื่องจากตระกูลเกลเซอร์ประกาศอย่างชัดเจนว่าจะไม่มีการลดราคาแม้แต่บาทเดียวจากที่ตั้งเอาไว้ หกพัน ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามทั้งเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของสหราชอาณาจักรเจ้าของและประธานเจ้าหน้าที่บริหารอิเนออสบริษัทเคมีภัณฑ์ข้ามชาติยักษ์ใหญ่ และกลุ่มทุนจากกาตาร์ที่นำโดยชีคอทามิมบินฮามัดบินคลิฟาอันธานีเจ้าผู้ครองนครกาตาร์ได้ยื่นเข้ามาในราคาราวๆ ห้าพัน ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งคาดว่าการเจรจาจะมีขึ้นในเร็วๆนี้